สวัสดีครับ มาพบกันอีก แล้วนะครับ กับช่องรู้อนาคตรู้วันตาย วันนี้เป็นตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด คนมีความรักแต่งงานอายุเท่าไหร่ ดูพื้นดวงเป็นแบบนี้ ผมก็จะวิเคราะห์ ต่อเนื่องจากพื้นดวงชะตา ของเฮนรี่ฟอร์ดต่อจากคลิปตอนที่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่แล้วนั้นเป็นปีที่เฮนรี่ฟอร์ดนั้นเริ่ม ที่จะสร้างเงินสร้างทอง ในวัยอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นปีที่เขานำเอาสายพานในการผลิตมาผลิตยานพาหนะในโรงงานทำให้เขาผลิตรถยนต์ได้ ได้ ค่อนข้างเยอะ และก็ขายถูกกว่าท้องตลาด คนก็เลยนิยมหันมาซื้อรถฟอร์ด ของเฮนรี่ฟอร์ดนะครับทำให้เขาเริ่มที่จะเป็นเศรษฐีขึ้น ทุกวันทุกวันในปีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนั่นเอง วันนี้มาดูคนที่มีความรักแต่งงานอายุเท่าไหร่ เราก็ต้องดูพื้นดวงของฟอร์ด เพราะว่ามันเป็นไทม์ไลน์หรือว่าเป็นสิ่งที่เขาได้ผ่านพบมาในชีวิต เพื่อที่จะชี้ให้ท่านเห็นว่า มนุษย์ทุกคนนั้น ถูกกำหนดไว้แล้วด้วย พลังอำนาจของดวงดาวที่บงการวิถีชีวิตเรา แต่ว่าเรานั้นไม่รู้ วิเคราะห์ไม่เป็น ก็จึงไม่รู้นั่นเองนะครับ เพราะว่าการวิเคราะห์ดวงดาวนั้นมันก็เป็นการค้นหาเหมือนเป็นสูตรสมการในการในสูตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบวกลบคูณหาร square root อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ เป็นสูตรออกมา เพราะฉะนั้น พื้นดวงชะตาของคนเรา ในการวิเคราะห์ดวงดาวก็เป็นสูตรสูตรหนึ่ง แต่ว่าเป็นสูตรที่ไม่ตายตัวเป็นสูตรมีชีวิตนั่นเอง เอาละครับ เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ผูกดวงของเฮนรี่ฟอร์ดขึ้นมาก่อน เฮนรี่ฟอร์ดนะครับ ผู้ปฏิวัติยานยนต์ รถ รถยานยนต์ที่เรา ใช้ อำนวยความสะดวก ในชีวิตประจำวันของเราในทุกๆวันนั่นเอง ฟอร์ดนั้นจึงมีความสำคัญมาก ในการผลิตยานพาหนะ ทำให้ ดำรงอยู่ในโลกนั่นเองนะครับ คือการค้นพบของแต่ละคนนั่นเอง ฟอร์ดเกิด เกิดวันพฤหัส เกิดวันพฤหัสที่ สามสิบ เดือนกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยหก ศูนย์หก นะครับ เวลาเกิดก็ สิบเอ็ดนาฬิกา จุดศูนย์ศูนย์ น อันนี้ก็คือพื้นดวงของเฮนรี่ฟอร์ดในวันนี้ ก็มีดวงดาวเดินแบบนี้นะครับก็มีดาวเนปจูนดาวพลูโตและก็ดาวแบล็คแคทอยู่ราศีพฤกษ์ ดาวมฤตยูอยู่ราศีมิถุน ดาวอาทิตย์ดาวพุธอยู่ราศีกรกฎ ดาวเกต และก็ดาวอังคารอยู่ราศี สิงห์ ดาวพฤหัสห้า ดาวเสาร์ แล้วก็ดาวศุกร์ อยู่ราศีกัน ลัคนาตามเวลาเกิดก็อยู่ราศีตุลนะครับเหมือนเดิมเหมือนคลิปที่ผ่านมานั่นเองดาวราหูอยู่ราศีพิจิก ดาวจันทร์อยู่ราศีมังกร ดวงอาทิตย์อยู่ที่สิบสี่องศา สามสิบห้าลิบดา อันนี้คือพื้นดวงของฟอร์ด เฮนรี่ฟอร์ดนะครับ ดวงดาวที่มีพลังอำนาจก็คือดาวแบล็คแคทเป็นเกษตรเจ้าเรือนราศีพฤกษ์เราก็หมายสีแดงไว้นะครับ ดาวมฤตยูมาอยู่ราศีอยู่ราศีมิถุนก็เป็นมหาอุด ที่หมายสีแดงไว้คือดาวเกษตรและดาวมหาอุดที่มันมีพลังอำนาจมากนั่นเองนะครับ แล้วก็ดาวเกตถ้ามาอยู่ในราศีสิงห์ก็เป็นมหาอุดนะครับ เป็นมหาอุดอ่านอกนั้นก็ ไม่มีก็มีดาวที่เป็นเกษตรแลกเรือนก็มีดาวเกตดาวราหูดาวราหูอยู่ในเรือนของดาวอังคารเราลากที่ดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารอยู่ในอยู่เรือนเดียวกับดาวเกตเราลากที่ดาวเกตเรือนเดียวกันสามารถเชื่อมถึงกันได้นั่นเองดาวเกตกับดาวราหูเป็นดาวคู่แฝดเราก็ลากเชื่อมต่อถึงกันได้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่า สามเหลี่ยม ที่มีพลังอำนาจมากเป็นเกษตรแลกเรือนที่ทดแทนด้วยดาวเกตกับดาวราหูแล้วก็มี ดาวจันทร์อยู่ในเรือนของดาวเสาร์เราก็ลากที่ดาวเสาร์ ดาวเสาร์อยู่ในเรือนของดาวพุธเราก็ลากที่ดาวพุธนะครับดาวพุธอยู่ในเรือนดาวจันทร์เราก็ลากที่ดาวจันทร์ก็จะเป็นเกษตรแลกเรือนสาม จุด เหมือนกันนะครับ นี่เราก็มาดู วันที่ฟอร์ดเฮนรี่ฟอร์ดนั้นแต่งงานซึ่งตามประวัติในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ค้นมาก็คือ เฮนรี่ฟอร์ดนั้นแต่งงานวันพุธ วันพุธที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เราก็เอา สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ตั้งคือวันที่แต่งงานนะครับ คนที่แต่งงานก็ต้อง อ่า มีความรัก พอถึงความรักพอถึงจุดหนึ่ง ดาว เจ้าเรือน ดาวเจ้าเรือน อ่า ดาวเจ้าเรือนคู่ครอง หรือว่าดาวปัตตนินะครับ มีพลังอำนาจและก็เข้าสู่เรือนพันธุ นั่นก็ถึงเวลาที่จะต้องแต่งงานนั่นเองนะครับ เพื่อให้คู่ครองเข้าสู่บ้าน เข้าสู่ พันธุก็เหมือนสถานที่เราอยู่หรือว่าเข้าสู่ตัวตนเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าดาวพันธุก็หมายถึงสถานที่อยู่ของจิตวิญญาณเรา ร่างกายเรา ทุกสัดส่วนก็เหมือนเป็นยานพาหนะของจิตวิญญาณนะครับ เราก็เรียกว่าเป็นดาวพันธุได้ ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ลบด้วย สองพันสี่ร้อยหก สิบเอ็ด ลบหกก็เหลือห้า สามถูกยืมเหลือสอง สองลบศูนย์ก็เหลือสอง ยี่สิบห้าปี ยี่สิบห้าปีจะมาสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม แต่ว่าแฮร์รี่ฟอร์ดแต่งงานเดือนเมษา สิบเอ็ด เมษา เพราะฉะนั้นยังไม่ถึงวันเกิด อายุก็ยังอยู่ในวัย ยี่สิบห้า เหมือนเดิมนะครับ เอาละ ทีนี้เราก็มาดูในพื้นดวง ยี่สิบห้า ปีก่อน ถ้าหากว่าเราจะดูในแต่ละปีของอายุเรา เราก็จะต้องนับ ไปปีละช่องนั่นเองนะครับ อายุหนึ่งปีก็หนึ่งช่อง สิบปีก็สิบช่องนะครับ อันนี้ยี่สิบห้าปี เราก็นับไปยี่สิบห้าช่องจากลัคนาของเราก็คือ ลัคนาอยู่ราศีตุล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นอายุยี่สิบห้าปีลัคนาก็มาทับลัคนาเดิมนั่นเองนะครับ ทับอยู่ลัคนาเดิม ยี่สิบห้าปี ยี่สิบห้าปีก็มีดาวศุกร์เสวย ดาวเสาร์แทรก ที่เขาเรียกว่าศุกร์เข้าเสาร์แทรกนั่นเองนะครับ เพราะว่าดาวดาวศุกร์กับดาวเสาร์นั้น ที่เสวยและแทรกนั้นอายุยี่สิบห้าปี เพราะฉะนั้นอายุยี่สิบห้าปีนั้น อ่าหลายคนเขาก็กลัวกันนะครับ ว่าอายุยี่สิบห้าปีนั้นเป็นปีที่ครบรอบอ่าจะไม่ค่อยดีนั้นเปล่าเลยนะครับ เป็นความเข้าใจผิดของ ของทุกคน นะครับ อ่าก็คงจะมาจาก จุดแรกเบื้องต้นใครบอกเป็นแบบนี้เราก็เชื่อตามนี้มา เนื่องเพราะว่าคนที่อายุยี่สิบห้าปีเหมือนกับว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อย เนื่องจากว่า อ่าสมมุติว่าเขาเกิด เขาเกิดเดือนกรกฎาคมเฮนรี่ฟอร์ดนะครับพออายุยี่สิบห้าปีเนี่ยก็ต้องนับมาถึงเดือนกรกฎาคม พอเลยเดือนกรกฎาคมไปก็อายุยี่สิบหกปีแต่ว่าทุกคนก็ยังคิดว่าอายุยี่สิบห้าปีอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นอายุยี่สิบหกปีเป็นดาวศุกร์เสวยดาวมฤตยูแทรกจึงเป็นวัยอันตรายเพราะดาวมฤตยูเป็นดาวเกี่ยวกับอุบัติเหตุเป็นดาวเกี่ยวความไวนะครับถ้าหากว่าดวงใครมีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนร้ายแน่นอนนะครับอายุยี่สิบหกปีต้องเกิดเหตุร้ายขึ้นในวิถีชีวิตของตัวเองอย่างแน่นอนอันนี้หลายคนก็ เข้าใจ ผิดคาดเคลื่อนมานะครับว่าอายุยี่สิบห้าปีศุกร์เข้าเสาแทรกนั้นเป็นปีอันตรายแต่เปล่าเลยนะครับปีอันตรายก็คือยี่สิบหกปีนั่นเองซึ่งเลยวันเกิดเราไป แล้วก็ อายุยี่สิบห้าปีนั้น ไม่เกี่ยวกับอันตรายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าบางคนก็ ศุกร์เข้าเสาแทรกก็อันตรายนะครับก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุในวัยนี้ก็ได้นั่นเองเอาละ อันนี้เรามาดูนะครับอายุยี่สิบห้าปีก็มีดาวศุกร์เสวยดาวเสาร์แทรก เป็นปีที่เฮนรี่ฟอร์ด แต่งงานนะครับแล้วก็ก่อนแต่งงานแน่นอนเขาก็ต้องมีความรัก เข้ามานั่นเองเพราะฉะนั้น ถ้าเราเลื่อนไปอายุยี่สิบปีเราก็จะเห็นว่าดาวศุกร์เสวยดาวพฤหัสห้าแทรกนั้นก็ดาวศุกร์ก็เป็นดาวเกี่ยวกับความรักก็ทับลัคนานะครับ มีพลังอำนาจมาก แล้วก็ดาวพฤหัสห้าซึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุก็เป็นดาวเข้าทับลัคนาแล้วก็ดาวพันธุนั้นอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะ เจ้าเรือนปุตตะก็คือดาวเกี่ยวกับความรักนั่นเองนะครับที่เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนวินาศก็หมายถึงการคบหากันเพราะฉะนั้นในวัยยี่สิบสี่ปียี่สิบห้าปีก็เป็นการคบหาดู ดูแลดูใจกันนั่นเองนะครับพออายุยี่สิบห้าปีก็ถึงวัยที่แต่งงานเพราะนั้นวัยแต่งงานก็จะมีลักษณะแบบนี้ ดาวศุกร์ คนที่แต่งงานก็ต้องเกี่ยวข้องกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของลัคนาโลกนะครับแล้วก็ต้องเกี่ยวข้องกับดาวคู่ครองของเราหรือว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิของเราก็คือดาวพลูโตนั่นเอง ดาวพลูโตนั้นอยู่ที่ราศีเมษนะครับอยู่ตรงนี้ราศีเมษ เพราะฉะนั้นเรานับไปที่ดาวพลูโตก็คือตนุกดุมภะสหชะพันธุปุตตะอริปัตตนิเห็นไหมครับเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ดังนั้นเราจะดูดาวเกี่ยวกับความรักเราก็ต้องดูดาวศุกร์ และก็ดาวปัตตนิเป็น หลักนั่นเองนะครับ อ่าเราจะเห็นว่าดาวพลูโตเป็นดาวปัตตนิเอาละทีนี้เราก็มาดูดาวอายุยี่สิบห้าปีดาวศุกร์เข้าเสาแทรกก่อน ดาวศุกร์เข้าเสาแทรกดาวศุกร์นั้น เป็นดาวเกี่ยวกับความรักคู่ครองอยู่แล้วนะครับเข้ามาอยู่ในเรือนของดาวพุธ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศ แล้วก็ดาวเสาร์นะครับที่เสวย แทรกเข้ามาก็มาอยู่ในเรือนของดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศเช่นกันเดี๋ยวจะเห็นนะครับ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนวินาศคู่มิตรกับดาวเนปจูนซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศของลัคนาโลกนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้เราก็ อันนี้ลบนิดหนึ่งนะครับลบก่อน ดังนั้นดาวพุธเป็นเจ้าเรือนของ อ่าเป็นเจ้าเรือนวินาศคู่มิตรกับดาวเนปจูนเจ้าเรือนวินาศของลัคนาโลกอันนี้คือดาวคู่มิตรนะครับก็คือดาววินาศคู่ดาววินาศแต่ว่าเราจะต้องเอาลัคนาของโลกกับลัคนาของเรานั่นเองนะครับเป็นดาวคู่มิตรกันก็เราก็เห็นว่าดาวเนปจูนนั้น ก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักอยู่แล้วเนื่องจากว่าดาวที่เสวยก็คือดาวศุกร์นั้นเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศ ดาวศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับความรักนะครับดาวเนปจูนดาววินาศก็มากุมดาวพลูโต ดาวเกี่ยวกับความรักเพราะว่าเป็นเจ้าเรือนปัตตนินั่นเองนะครับเห็นไหมครับ ดาวพลูโตเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ก็เป็นดาวเกี่ยวกับคู่ครองนั่นเองนะครับดาวเนปจูนเข้ามากลุ่มดาวพลูโตแล้วก็กลุ่มดาวแบล็คแคทที่เป็นเกษตรเจ้าเรือนพลังความรักจึงมีอิทธิพลอย่างมากแล้วทำไมล่ะครับ ดาวแบล็คแคทเป็นเจ้าเรือนมรณะนะครับทำไม ความรัก จึงลงเอยด้วยการแต่งงานทำไมไม่แตกหัก แยกไม่หย่าร้างนะครับก็เพราะว่าดาวเนปจูนนั้นเป็นดาววินาศนะครับ ที่เข้ามาอยู่ในเรือนมรณะเห็นไหมครับก็ทำให้ดาวมันหักล้าง ดาวร้ายมันดับนั่นเอง ดาวร้ายมันดับนั่นเองนะครับ จึงทำให้ดาว แบล็คแคท ซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะนั้นมีพลังอำนาจในด้านเกี่ยวกับความรัก นะครับเกี่ยวกับความรักทีนี้เราก็ดูดาวศุกร์ที่เสวยดาวเสาร์แทรกอีก อ่าดาวเสาร์ก็แทรกอีกนะครับ ดาวศุกร์เสวยนั้นอยู่ในเรือนของดาวพุธ เพราะนั้นดาวพุธกับดาวเจ้าเรือนวินาศกับดาวแบล็คแคทเจ้าเรือนมรณะนั้นมันมีดาววินาศเข้ามาทับนะครับเพราะว่าดาววินาศตรงนี้มันเป็นคู่มิตรกับดาวพุธนั่นเอง แล้วก็เป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะครับก็คู่มิตรกับดาวพุธด้วยสองดอกนั่นเองพลังของดาวคู่มิตรจึงมีพลังอำนาจมากดาวพุธเองนะครับก็ไปกุมดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์นั้นมีพลังมหาอุดของ ดาวเกตอยู่ในเรือนนั่นเองนะครับ อ่าก็คือดาวลาภะแล้วก็ขณะเดียวกันดาว ดาวศุกร์ ดาวลาภะก็เป็นมหาอุดเห็นไหมครับอยู่ในเรือนของดาวเกตดาวราหูเพราะฉะนั้นดาวเกตดาวพุธนั้นเป็นดาวเกี่ยวกับความรักเมื่อมากลุ่มดาวอาทิตย์ อ่าปุตตะ ก็เลยทำให้ดาว เกตดาวราหูนั้นก็เป็นดาวเกี่ยวกับความรักด้วย ดาวเกตดาวเกี่ยวกับความรักก็เข้าสู่เรือนของดาวอังคารเจ้าเรือน กระดุมพระนะครับ เจ้าเรือนกระดุมพระเราก็จะเห็นว่าคู่มิตรกับดาวแบล็คแคทนั่นเองดังนั้นดาวแบล็คแคทก็เป็นดาวที่เกี่ยวความรัก เป็นการตอกย้ำให้ความรักนั้นมั่นคงนั่นเองนะครับแล้วในขณะเดียวกันดาวพุธที่อ่าเป็นที่มีดาวศุกร์กับดาวเสาร์เข้าแทรกนั้นก็มาอยู่ในเรือนของดาวจันทร์ นะครับดาวจันทร์ก็มาอยู่ในเรือนดาวเสาร์ดาวพันธุ ก็ความรักเข้าสู่ ตัวตนเข้าสู่บ้านนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะเข้าสู่บ้านผู้หญิงหรือผู้ชายมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในขณะเดียวกันดาวเสาร์ดาวพันธุก็มากลุ่มดาวศุกร์ที่เป็นดาวเกี่ยวกับคู่ครองความรักคู่ครองนั่นเองนะครับกลุ่มดาวพฤหัสห้าก็เป็น นำอิทธิพลของมหาอุดเข้ามาก็เป็นดาวเกี่ยวกับความรักเพราะอะไรครับก็เพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวมรณะคู่มิตรกับดาวแบล็คแคทมีดาวความรักยัดอยู่นั่นเองในขณะเดียวกันดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระก็คู่มิตรกับดาวแบล็คแคทซึ่งเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระของลัคนาก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับความรักนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นดาวอังคาร ดาวเกี่ยวกับความรักก็อยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์ราศีสิงห์นะครับดาวอาทิตย์ก็คือดาวเกี่ยวกับความรักอยู่ในเรือนดาวจันทร์ดาวจันทร์ก็นำอิทธิพลของความรักมาอยู่ในเรือนดาวเสาร์ส่งให้ดาวเสาร์ไปกลุ่มดาวศุกร์ดาวเกี่ยวกับความรักอีก มีพลังอำนาจมากนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ถึงแม้ว่าดาว เสวยดาวแทรกดาวปัตตนิจะดูเหมือนมันจะโบไม่มีดาวอะไรอยู่เลยก็ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับปัญหาก็คือดาวมันมีพลังอำนาจเรือนไหนเวลาไหนดาวเกี่ยวความรักจึงเข้าสู่เรือนพันธุนั่นเองนะครับ อันนี้คือปีอายุ ที่ยี่สิบห้าปีที่แฮร์รี่ฟอร์ดนั้นแต่งงานนะครับแต่งงาน อ่า แล้วก็เขาแต่งงานปี เดือนเมษายนเราก็จะเห็นว่าดาวพลูโตเป็นเจ้าเรือนปัตตนิมีพลังอำนาจมากเพราะว่ามากลุ่มดาวแบล็คแคท เป็นดาวเกี่ยวคู่ครองนะครับกลุ่มดาวแบล็คแคทอยู่ในเรือนกระดุมพระ อ่าเราก็จะเห็นว่าดาวกระดุมพระก็มีพลังอำนาจเพราะว่าดาวอังคารกระดุมพระก็เป็นมหาอุดเป็นดาวเกี่ยวกับการอ่าดาวเกตดาวราหูก็ประดับความรักก็คือการแต่งตั้งอ่า คู่ครองนั่นเองนะครับประมาณนั้น เราก็จะเห็นว่าดาว พลูโตซึ่งครองราศีเมษเพราะฉะนั้นเขาก็แต่งงานเดือนเมษายนอันนี้ก็เป็นการศึกษาคร่าวๆนะครับเพราะว่าเราจะต้องศึกษาให้จดจำแล้วก็พยายามที่จะดูให้ออกนะครับโดยปกติอาจจะ ดูไม่ค่อยออกก็ไม่เป็นไรแต่เรารู้ว่าเออปีนี้แต่งงานนะแต่เดือนเดือนไหนอันนี้ก็เราก็ไปกำหนดกันเราเองว่าเราจะแต่งปีไหนนั่นเองนะเดือนไหนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือปีอายุที่ยี่สิบห้าปีแต่งงานเห็นไหมครับว่าการแต่งงานนั้นมันก็ต้องดูที่พื้นดวง ได้ว่าปีไหนถึงจะแต่งงานนะครับ ทีนี้เราก็มาดูวันแต่งงานกันดูซิว่าเป็นยังไง เรามาดูวันแต่งงานนะครับ แล้วก็ผูกดวงวันแต่งงานขึ้นมา เอาละ เราอาจจะ วาดวงกลมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถือเป็นวงรีไปเลย <laughs> อันนี้ก็คือวันพุธ ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพัน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็คือวันแต่งงาน วันแต่งงานนะครับ ทีนี้วันนี้ดวงดาวก็เดินแบบนี้นะครับ มีดาวจันทร์ อยู่ราศีเมษ ดาว ดาวพลูโต ดาวเนปจูน แล้วก็ดาวเกต อยู่ราศีพฤษภ ดาวแบล็คแคทอยู่ราศีมิถุน ดาวเสาร์ ดาวราหู อยู่ราศีกรกฎ ดาวมฤตยูอยู่ราศี กัน ดาวอังคาร อยู่ราศีตุล ดาวพฤหัสห้า อยู่ราศีพิจิก แล้วก็ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ อยู่ราศีมีนนะครับ ดวงอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งที่ ยี่สิบเก้า องศากว่า เอาละ อันนี้ไม่ใช่วันเกิดนะครับ เป็นวันแต่งงาน เราดวงอาทิตย์ อ่า เราไม่ต้องพูดให้มันละเอียดจนถึง ลิปดาก็ได้ เราพูดแค่องศาก็พอนะครับ ทีนี้วันเราก็มาดูว่าในวันแต่งงานนั้นมีดาวอะไรมีพลังอำนาจบ้าง อ่า เราก็ มีดาวศุกร์ดวงเดียวที่เป็นมหาอุดนะครับ เห็นไหมครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับความรักมีพลังอำนาจมากเป็นมหาอุด แล้วมีดาวอะไรอีก ก็มีดาวจันทร์อยู่ในเรือนของดาวพลูโตนะครับ ดาวพลูโตอยู่ในเรือนของดาวแบล็คแคท แบล็คแคทเข้าสู่เรือนของดาว เกตดาวราหู ราหูอยู่ในเรือนดาวจันทร์ ดาวจันทร์อยู่เรือนพลูโต โอเค เราก็ลากจากดาวจันทร์ไปพลูโต พลูโตมาแบล็คแคท แบล็คแคทมาราหู ราหูเป็นจันทร์ อันนี้ก็คือเป็นเกษตรแลกเรือนสี่อยู่สี่จุดนะครับ แล้วก็ยังมีอีก มีอีกก็คือ อ่า ก็คือดาว เดี๋ยวนะครับ ก็มีดาว Black Cat อยู่ในเรือนของดาวเกตดาวราหู เกตราหูก็ อ่า ราหูดาวเกตอยู่ในเรือน Black Cat ก็ลากที่ดาว Black Cat ก่อน Black Cat อยู่ในเรือนของดาว อยู่ในเรือนของดาวเกตอ้าวเป็นเกษตรแลกเรือนแค่นี้ก็พอนะครับความจริงถ้าลากสามจุดก็ได้แต่ว่าเราลากแค่จุดเดียวก็คือ Black Cat มาอยู่ราศีมิถุนราศีมิถุนไปอยู่ราศีพฤษภนั่นเองนะครับ เป็นเกษตรแลกเรือน เพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าอายุเท่าไหร่อายุ ยี่สิบห้าปีแล้วลัคนาเราก็ตั้งไว้ที่ราศีตุลเหมือนเดิมอายุยี่สิบห้าปี ก็มีดาวศุกร์เสวยดาวเสาร์แทรก ศุกร์เข้าเสาร์แทรก เราก็จะเห็นนะครับว่าดาวศุกร์นั้นมีพลังอำนาจมาก ที่เสวยอายุเพราะว่าเป็นมหาอุด เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนของดาวเนปจูนนะครับ แล้วก็กลุ่มดาวพุธด้วยดาวพุธเป็นเจ้าเรือนวินาศ มันก็เท่ากับดาวพุธก็อยู่ในเรือนดาวเนปจูนดาวคู่มิตรนั่นเองเพราะฉะนั้นทำให้ดาวเนปจูนนั้นก็เป็นดาววินาศที่มีพลังอำนาจสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับอ่า เป็นดาววินาศ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าดาวศุกร์เสวยเข้าอยู่ในเรือนวินาศกลุ่มดาววินาศเอ๊ะเสียหรือไม่อ๋อแน่นอนนะครับถ้าหากว่าดาวไม่ไม่ดับก็ต้องเสีย เพราะว่ามันก็เป็นความหวังดาววินาศเป็นความหวังอ่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้นคาดหวังไว้แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมาสักทีไม่ได้สักทีประมาณนี้นะครับอันนี้คือพลังของดาววินาศหมายถึงลับๆปิดบังซ่อนเร้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นดาวศุกร์ที่เสวยนั้น ก็อยู่ในเรือนวินาศก็เสียแต่ว่า ในเรือนของดาวศุกร์มีดาวอังคารทับอยู่ เห็นไหมครับดาวศุกร์นั้นมีพลังอำนาจก็จริงแต่ว่ามีดาวอังคารอ่า ซึ่งเป็นดาวมรณะทับอยู่ทำไมดาวอังคารเป็นดาวมรณะเพราะว่าดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระ เป็นคู่มิตรกับดาวแบ็คแคท ตนุกระดุมพระเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระแต่ดาวแบ็คแคทนั้นเป็นเจ้าเรือนมรณะนั่นเองนะครับตนุกระดุมพระสาชาพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าดาวอังคารก็คือดาวมรณะที่อยู่ในเรือนดาวศุกร์ยังไม่พอนะครับดาวศุกร์อยู่ในเรือนดาวเนปจูนซึ่งเป็นดาววินาศนะครับก็เข้ามาอยู่ในเรือนมรณะอีกเห็นไหมครับดาวมันดับพลังอำนาจของดาวคู่ครอง ดาวเกี่ยวกับความรักจึงเกิดขึ้นกระทันหันทันทีนะครับหมายความว่าการชักจูงกันเข้าสู่การแต่งงานนั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันดาวเนปจูนเองก็มากุมดาวพลูโต ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิเห็นไหมครับปัตตนิดาวพลูโตอยู่ราศีเมษนะครับดาวพลูโตอยู่นี้ อ่าเพราะฉะนั้นดาวเนปจูนมากุมดาวพลูโตซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิก็หมายถึงดาวเกี่ยวกับคู่ครองนั่นเองนะครับกลุ่มดาวเกตดาวราหูดาวเกตก็เป็นดาวคู่ครอง แล้วก็อยู่ในเรือนดาวแบล็คแคทดาวแบล็คแคทก็คือดาวคู่ครองนั่นเองนะครับอยู่ในเรือนของดาวเกตดาวราหูมีพลังอำนาจมากเป็นดาวประดับ เกี่ยวกับคู่ครองนั่นเองนะครับแล้วก็ดาวดาวราหูก็มาอยู่ในเรือนดาวจันทร์ ยังไม่พอนะครับดาวจันทร์เองก็ไปอยู่ในเรือนปัตตนิก็คือเรือนคู่ครองเห็นไหมครับดังนั้นดาวเสาร์ที่แทรกเข้ามาดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนพันธุก็เป็นดาวคู่ครองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นคู่มิตรดาวจันทร์ที่อยู่ในเรือนปัตตนินั่นเองดาวเสาร์เองก็มากุมดาวราหู ดาวเกี่ยวกับคู่ครองอยู่ในเรือนดาวจันทร์ก็คือดาวคู่ครองนะครับเพราะว่าดาวจันทร์อยู่ในเรือนปัตตนิดาวคู่ครองเห็นนะครับว่า คนเรานั้นจะแต่งงานดวงดาวก็บ่งบอกว่าเราจะแต่งวันไหน ถ้าดวงดาวมันสมบูรณ์แบบเราก็ต้องแต่งงานแล้วนะครับถ้าดวงดาวไม่สมบูรณ์เราก็รอ อ่าไม่สมบูรณ์เราก็รอไปนะครับความสมดุลในพลังอำนาจของดวงดาวนั้นมันมีเสมอ นะครับถึงเวลาเพราะฉะนั้นเหมือนกัน คนเรานั้นถึงเวลาตายไม่ว่าอายุเท่าไหร่นะครับถ้าดาวมรณะมันทับทั้งหมดก็ต้องตายแต่คนที่ จะถึงแก่ความตายมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับว่าจะตายง่ายจะเห็นว่าดาวมรณะทับตัวเดียวมันไม่ถึงตายนะครับไม่ถึงตายมันต้องเป็นดาวเข้ามาทั้งหมดนั่นเองก็เหมือนกันดาวเกี่ยวกับความรักก็เหมือนกันนะครับดาวสวยดาวแทรกก็ต้องเข้าสู่เรือนของความรักทั้งหมดนั่นเองอันนี้ก็เป็น เรื่องของความรัก ในพื้นดวงของเฮนรี่ฟอร์ดที่ผมนำเสนอต่อเนื่องจากคลิป ที่แล้วคือคือสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคลิปนี้เป็นสองร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับก็เป็นการพูดถึงไทม์ไลน์หรือว่าการเป็นอยู่ ของเฮนรี่ในแต่ละปี อายุซึ่ง ผมชี้แจงให้ทุกคนเห็นว่า เฮนรี่เองนั้นก็ไม่ใช่คนเก่งนะครับถ้าหากว่าดวงเขาไม่เป็นนี้อย่างแบบนี้เขาก็ไม่ใช่เฮนรี่ถูกไหมครับเขาก็ไม่ใช่เฮนรี่ถ้าดวงแบบนี้ เกิดมาก็คือเฮนรี่และเฮนรี่ก็จะต้องค้นพบในการสร้างยานพาหนะและเป็นผู้ปฏิวัติยานพาหนะยานยนต์เข้าสู่ยุคสมัยใหม่นั่นเองนะครับทำให้ โลกนี้มียานพาหนะ ยี่ห้อฟอร์ดเกิดขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็คนที่จะ ค้นพบสิ่งใดพลังอำนาจของดวงดาวจะต้องมีพลังมากใน เรือนนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นการค้นพบในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนั้นก็เกิดจากการค้นพบของมนุษย์ทั้งสิ้นไม่ว่าคุณจะสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับสมัยยุคโบราณอ่ะสร้างพีระมิด สร้างอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่พระเจ้าสร้างนะครับพีระมิดก็คือคนสร้างนั่นเองแต่คนสร้างนั้นมีพลังอำนาจมากสามารถสร้างได้โดยที่คนรุ่นหลังเองยังคลำหาปมในการก่อสร้างไม่พบ อันนี้มันเป็นความเร้นลับของพลังอำนาจดวงดาวที่บงการวิถีชีวิตของแต่ละคนนะครับไม่ว่าจะเป็น พวก ฮ่องเต้ที่สร้างหุ่นฝังไว้กับ ศพของเขาใน สมัยยุคโบราณ ก็เป็นความคิดเห็นของเป็นพลังอำนาจของดวงดาวในแต่ละคนที่มีพลังอำนาจมาก คือการค้นพบในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้น ผมเป็นคนที่ชี้นำให้ท่านรู้ถึงพลังอำนาจดวงดาวซึ่ง บงการวิถีชีวิตเราและก็เป็นหน้าที่ที่ผมเองก็ไม่คาดคิดว่าจะต้องมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้นะครับแต่ มันก็ช่วยเหลือไม่ได้นะครับค่อยๆรู้กันไปเรียนกันไปนะครับอ่าเพราะว่าทุกคนจะได้รู้ความจริงไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอ ขอบคุณผู้ติดตามที่ เริ่มเพิ่มเข้ามา อ่าพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ก็โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ